ถอดฝาครอบก่อนครับ อันดับแรก มีน็อตสองตัว ค่อยๆแกะนะครับ เดี๋ยวหัก นี่ครับแบตจะอยู่ข้างในนี้ครับ นี่ครับมีน็อตทั้งหมดสามตัวนะครับ ถอดน็อตเสร็จก็ดึงฝาครอบแบตออกมาครับ กับแบตจะอยู่ ในลักษณะนี้ครับแนวนอน แล้วก็เอาก้อนใหม่ใส่กลับไปครับ ของผมจะเป็น โอมรอน ยี่สิบโวลต์ แบตซุปเปอร์คับจะเป็นแบตยี่สิบโวลต์นะครับ ตอนสั่งก็ดูดีครับ จะมียี่สิบมีสิบสอง ยี่สิบ หรือหลายๆอย่างอยู่ครับ อันนี้สั่งทางแอปครับ สองร้อยแปดสิบบาท ดีๆด้วยครับขั้วแบต บวกกับลบมันจะมีตัวเมียเป็นก้อนสี่เหลี่ยมเล็กๆยัดอยู่ข้างล่างนะครับ ใส่แล้วก็ใส่ฝากลับไปครับ ใส่ฝาครอบ จบแล้วครับง่ายๆ ลองนะครับ โอเคครับแบตมา สตาร์ท ติดครับ